ถ้าเสาไฟอยู่หน้าบ้านจะเข้าทางไหนถ้ามึงไม่มีปัญญาในการหลบเลี่ยงเสาไฟ มึงออกจากบ้านเถอะขายบ้านทิ้ง เลิกเลิกอยู่บ้านหลังนี้เถอะถ้าเสาไฟฟ้าอยู่หน้าบ้านและขวางมึงต่อการเดินเข้าบ้าน หาบ้านใหม่ เสียเงินซื้อใหม่ ไม่งั้นมึงก็ลื้อบ้านลื้อบ้านมึงก็ทิ้งซะแล้วสร้างใหม่หลบเสาไฟ ง่ายรื้อบ้าน แล้วย้ายหลบเสาไฟมึงจะได้เดินเข้าบ้านมึงได้สะดวก แค่นั้นเลย รื้อบ้านนะง่ายๆรื้อบ้านไม่ต้องย้ายเสาไฟนะไม่ต้องย้ายเพราะมึงไม่มีวิธี มึงบอกว่าเดินลอดเสาไฟไม่ได้เดินอ้อมเสาเสาไฟฟ้าหน้าบ้านไม่ได้รื้อบ้าน แล้วไปสร้างหลบเสาไฟ สะดวกเชื่อกู ย้ายเสาไฟต้นละสองหมื่นย้ายบ้านห้าแสนไม่ยาก เอาอะไรที่มันดูเยอะไว้ก่อนดูแพงดูแพง มึงต้องทำอะไรดูแพงไว้ก่อน อย่าไปทำอะไรที่มันถูกๆสองหมื่นย้ายเสาไฟฟ้าหน้าบ้านถูกเกินไปไม่เอาไม่เหมาะกับฐานะของมึงไม่เหมาะกับความโง่เข้าใจไหมไม่เหมาะมึงต้องเสียอะไรที่แพงกว่านั้นต้องแบบ ดูหรูอะดู luxury อะ อ่าหรือบ้านแพงกว่า นี่ไงเหมือนกรณีหกสิบล้านนี่ไง ธรรมดาไม่ได้ ไม่กี่บาทไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้มันต้องอะไรมันต้องดูเวอร์ดูแพง หกสิบล้านมันดูแพงดี มันดูยิ่งใหญ่อลังการ นี่มันต้องอย่างนี้แล้วมันจะประสบความสำเร็จยิ่งเสียตังค์มากมึงยิ่งเชื่อมากมึงยิ่งรู้สึกว่ามันน่าจะประสบความสำเร็จมันจะสร้างให้ชีวิตมึงเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขเพราะอะไรมึงจ่ายเยอะมึงลงทุนไปเยอะมึงต้องได้กลับคืนมามากมึงคิดไงเอาเลยมึงต้องทำอะไรให้แพงไว้ในความเชื่อมึงเนี่ยเอาแพงๆไว้นะอย่าทำอะไรถูกๆเอาแพงๆคนจนนะมึง คนรวยอะสินแสกูจะบอกให้ มึงนะมันโง่กว่าสินแสให้สินแสมันหลอก สินแสมันหลอกมึง ให้มึงอะกลัว พอเวลามึงกลัวมึงก็จ่ายตังค์ พอเวลามึงจ่ายตังค์มึงก็ไปนั่งรอคอยว่าชีวิตมึงจะดีตอนไหนดีกี่โมงกูถามแค่นี้แหละดีกี่โมง เหมือนในรายการก็มาดิครับถามกูว่าตลกกี่โมงอันเนี้ยชีวิตมึงจะดีกี่โมง สบายใจกี่โมง ความเชื่อของคนอื่นเขาอย่าไปลบหลู่เขากี่โมง กูถามแค่นี้แหละกี่โมง กี่โมงมึงจะตื่นรู้ตื่นตัวตื่นธรรมกี่โมง ยังไม่เข็ดไม่หลาบกันอีกเหรอข่าวออกทั้งประเทศ ข่าวออกเรื่องแบบนี้ไม่รู้กี่ครั้งกี่ข่าวอาจารย์มันก็ต้องมีคนดีคนเลวมันก็ต้องมีคนโดนหลอกคนหลอกมึงไปดูได้เลยไม่มีสินแสคนไหนทำอะไรไม่เก็บตังค์แพงๆแพงทุกคน ไม่มีไม่แพง ดูฮวงจุ้ยทีหนึ่งกี่บาทห้าหมื่น ฮวงจุ้ยห้าหมื่น มันบอกว่ามันสามารถแก้ฮวงจุ้ยให้พวกมึงเนี่ยประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองได้ มันบอกพวกมึง ว่าการแก้ฮวงจุ้ยตามมันชีวิตพวกมึงจะรวย มันสามารถแก้ให้พวกมึงรวยได้กูถามว่าถ้าสินแส หมอดูมันสามารถแก้ดวงชะตาชีวิตให้มึงรวยได้จริง ทำไมรัฐบาลไม่เอาเงินมาจ้างสินแส แล้วทำให้ทุกคนเนี่ยในประเทศเนี่ยรวย ถ้ามันทำได้จริงรัฐบาลจ่ายสิ รัฐบาลไม่อยากได้ภาษีของประชาชนเหรอจะได้เอาภาษีของประชาชนไปแก้ แก้เศรษฐกิจแก้ความวุ่นวายในสังคมแก้ความจน เพราะอะไรคนในประเทศจะรวยจากร่างทรงไอ้คนในประเทศจะรวยจากหมอดูฮวงจุ้ยสินแส มึงแก้เลยสิง่ายมึงแก้ทั้งประเทศเลยเมื่อแก้ทั้งประเทศประเทศจะรวยเมื่อรวยรัฐบาลก็เก็บภาษีประชาชนได้เยอะเมื่อเก็บภาษีได้เยอะประเทศชาติก็ร่ำรวยสวัสดิการก็ดี เพราะมันไม่ใช่ความจริงไงมันเลยไม่ใครหยิบไม่มีใครหยิบเอาศาสตร์ฮวงจุ้ยหมอดูสินแส ไปใช้ในชีวิตจริงได้จริงๆรัฐบาลมันถึงไม่จ้างสินแสในการมาแก้ไขประเทศเพราะอะไรก็เพราะมันไม่จริงไง มันมีแต่เสียเงินเสียทอง ถ้ามันแก้ได้จริงพวกมึงจะมานั่งอยู่กับสวัสดิการประเทศชาติบ้านเมืองแบบนี้เหรอ มึงจะมานั่งเรี่ยไรเงินบริจาคเพื่อช่วยน้ำท่วมเพื่อช่วยอุทกภัยอัคคีภัย ทำไมรัฐบาลไม่จ่ายเองอ่ะ กูไม่ได้พูดถึงรัฐบาลไหนนะกูพูดถึงทุกรัฐบาล กูพูดถึงเรื่องสินแสกูไม่ได้พูดถึงการเมือง กูกำลังชี้ให้มึงเห็นโทษ ว่าถ้ารัฐบาลมันเห็นประโยชน์ของหมอดูฮวงจุ้ยสินแส มันจะต้องมาจ้างสินแสไปแก้ไขประเทศชาติบ้านเมือง แต่เพราะมันเห็นเหตุปัจจัยไงว่ามันไม่มีเหตุไม่มีผล มันจึงไม่แก้ มันจึงไม่จ้างไปแก้ เพราะมันรู้แล้วว่าแก้ไปก็ไม่สามารถทำให้รายได้คนดีๆขึ้น เมื่อรายได้คนไม่มีดีขึ้นรัฐบาลก็เก็บเงินจากภาษีประชาชนเพิ่มเติมไม่ได้ ประเทศจะเจริญได้ยังไงกูถามแค่เนี้ย แต่พวกมึงเนี่ยมันปัญญาอ่อนกันโดนเขาหลอกยังไม่เชื่อ กูก็นั่งแหกปากด่าทุกวันสารพัดรายการที่กูไปออกมา ก็จะมีพวกกลุ่มหลายกลุ่มหลายคนแอนตี้กู ด่ากูเกลียดกูจงเกลียดจงชังกูมันเป็นความเชื่อเขามันเป็นศาสตร์เขามันเป็นความสบายใจเขาสบายใจไหมล่ะหกสิบล้าน สบายใจไหมล่ะสี่แสนห้าแสน สบายใจไหมล่ะไปนั่งอยู่ในรายการโหนกระแสสบายใจไหมล่ะ กูไม่ได้ซ้ำเติมกูขออนุญาตหยิบยืมเหตุปัจจัยของพวกมึงมาชี้แจงกูอนุโมทนาสาธุมากเลยกูชอบในความกล้าหาญชาญชัย ที่ออกมาเปิดเผยมาประจานหมอดูสินแส กูชอบมากกูสรรเสริญเยินยอเลยนี่สิคนจริง กูคือคนหนึ่งที่กูเคยเป็นแบบนี้ก่อนกูเคยเป็นคนหนึ่งที่กูเคยทำพิธีเหล่านี้มาก่อนแล้วกูไปเอาเงินจากชาวบ้านเขา กูเคยเป็นมาก่อนแล้วกูมาประจานตนเองให้โลกรู้ ว่าสิ่งที่กูเคยทำมันไม่จริง ว่าสิ่งที่กูเคยทำมันไม่ช่วยอะไรใคร ว่าสิ่งที่กูเคยดอกข้อต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียงดูดวงดูดาว ซัดแก่ซัดลำบูชาไฟหมอดูฮวงจุ้ยร่างทรงกูทำมาหมด แต่กูเห็นแล้วว่ามันไม่จริงกูเลยออกมาประจานตัวเองออกมาเปิดเผยตัวเอง ให้คนอื่นให้ตัวกูเองเป็นประสบการณ์แก่พวกมึงทุกคนว่ามันไม่จริงกูเป็นสักขีพยานโดยอาศัยหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเพื่อยกตัวอย่างให้มีเหตุมีผล กูพยายามบอกสอนตลอดออกรายการสารพัดรายการกูเหนื่อยยากลำบากเข็นใจตากแดดตากน้ำไป ไปในการบรรยายให้พวกมึงเนี่ยตื่นรู้ตื่นธรรมได้เข้าใจหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ได้อยู่กับหลักเหตุผลตามหลักสัจจะความจริง ขวนขวายแทบตายแต่ก็มีพวกปัญญาอ่อน บอกกูว่าไปยุ่งอะไรความเชื่อเขา มึงไปยุ่งอะไรกับเงินเขา นี่ไงไม่ยุ่งกับเงินเขาไม่มีใครยุ่งหรอกแต่สุดท้ายมึงก็ออกมาเปิดเผยว่าอีพวกหมอดูฮวงจุ้ยเนี่ยสินแสเนี่ย มันเก็บเงินเก็บทองมึงไปกี่สิบล้าน ถ้าไม่มีคนแบบนี้ออกมาเปิดเผยพวกมึงไม่มีทางรู้ความจริง ถ้าไม่มีคนอย่างกูออกมาเปิดเผยพวกมึงไม่มีทางรู้ความจริง ถ้าไม่มีกลุ่มคนที่โดนหลอกลวงโดนเรียกทรัพย์รีดทรัพย์ไถทรัพย์เงินเยอะแยะหกสิบหกล้าน พวกมึงไม่มีทางตื่นรู้ตื่นธรรมและเข้าใจ กูสอนธรรมะทุกวันนี้ทำให้คนตื่นรู้ตื่นตัวตื่นธรรมได้เพราะกูเอาสันดานเก่าๆที่กูเคยทำพิธีกรรมเหล่านี้มาก่อนออกมาประจานว่ามันไม่จริง พวกมึงถึงได้เข้าใจได้ ถ้าไม่มีกลุ่มคนไปออกรายการและมีผู้เสียหายแบบนี้ พวกมึงไม่มีทางรู้ได้เลยว่าในวงการในชีวิตมึงพวกมึงโดนหลอกโดนลวงแบบนี้มากี่ครั้งกี่คราวที่พวกมึงต้องเสียเงินเสียทองเสียตังค์เสียทรัพย์ เสียหน้าเสียใจ เสียชีวิต เสียเนื้อเสียตัวเสียกำลังใจ ในชีวิตมึงมึงบอกทำแล้วสบายใจนี่ไงผลของความสบายใจ มึงเห็นผลของความสบายใจหรือยัง มึงต้องมานั่งประจานตนเองออกรายการเห็นหรือยังผลของความสบายใจ อีกคนที่ชอบพูดว่าทำแล้วสบายใจปล่อยเขาทำไปเถอะมึงเห็นหรือยังความสบายใจของมึงเป็นยังไง ออกข่าวไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่คราว ก็ยังโง่งมงายปกป้องศาสตร์เดรัจฉานวิชา ปกป้องความเห็นผิด ปกป้องหมอดูฮวงจุ้ยที่มันหลอกลวงเอาตังเอาเงินเอาทรัพย์ของพวกมึงไปอย่างไม่มีเหตุไม่มีผล ไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่มีที่มาที่ไปไม่มีการชี้แจงแจกแจงรายละเอียด ดีแต่เก็บตังค์ นั่นน่ะปัญหาพวกมึง กูน่ะโทษหมอดูซินแสฮวงจุ้ยอะไรต่างๆนานาเนี่ยกูโทษส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ส่วนใหญ่คือมึง ส่วนใหญ่คือตัวมึงเองเท่านั้นเลยไม่ได้มีใครเลย เนี่ยมึงดูเอาละกันกูพยายามขวนขวายในการบอกสอนว่ามันจะโดนหลอก มันจะโดนลวงมันจะโดนเก็บทรัพย์มันจะโดนเก็บตังค์ มันจะเสียเงินเสียทองแต่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย แล้วเนี่ยข่าวออกไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง มึงก็ยังไม่เข็ดหลาบ อ้างแต่ว่าอะไรโอ้ยอันนั้นมันคนชั่วมันมิจฉาชีพอาจารย์ฉันสิเป็นคนดี หมอดูสินแสที่ฉันดูอยู่คนนี้เก่งจริงของแท้ของแท้ กูพูดอย่างเนี้ยมากี่ครั้งแล้วกูพูดเรื่องเนี้ยมาเป็นปีๆไอ้คำว่าของแท้ของมึงเนี่ยเป็นไงล่ะหกสิบล้านแท้ไหมล่ะ มึงเห็นของแท้หรือยัง มันเหมือนกันทุกตัว มันเหมือนกันทุกคน อีพวกมิจฉาชีพกูเรียกเป็นตัวไอ้คนดีๆหน่อยกูเรียกเป็นคน แต่สุดท้ายมันก็เรียกเก็บเงินเก็บทอง จากมึงกันทั้งนั้นนี่เรียกว่าตบทรัพย์ ตบทรัพย์คืออะไรมันตบมึงให้มึงทุกข์ พอเวลามึงทุกข์มันก็บอกวิธีแก้พอเวลามันบอกวิธีแก้มึงก็ไปแก้จ่ายเงินให้มันพอเวลามึงจ่ายเงินให้มันมันก็แก้ให้มึง แล้วมึงสำเร็จไหมก็ไม่สำเร็จนั่นแหละเรียกว่าตบเอาทรัพย์ เจ็บไหมล่ะ เข็ดหรือยังล่ะ เริ่มจะตื่นธรรมหรือยัง พูดไม่ฟัง ต้องรอให้มันมีคนออกมาประจานก่อน ต้องให้มีคนมันเอามาเปิดเผยก่อนว่าโดนโกงมาเท่าไหร่โดนล่อลวงมาเท่าไหร่ กูเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะวันนี้กูได้มีโอกาสดูไงดูนิดหน่อย นี่ขนาดดูนิดหน่อยนะกูยังใส่ขนาดนี้นะถ้ากูดูเต็มเนี่ยจะขนาดไหน นี่กูไม่ได้ไลฟ์สดหลายวันเนี่ยเก็บกด และจังหวะโบ๊ะบะมากวันเนี้ย กูมีคิวไลฟ์สดเนี่ยไลฟ์สดวันเนี้ยเพราะว่ากลับบ้านเร็วปกติจะกลับบ้านดึกทุกวันกูมีคิววันเนี้ยคิวว่างได้ไลฟ์สดพอดีแม้จังหวะโบ๊ะบะมีเรื่องนี้มาพอดีตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานช่องแปดมาสัมภาษณ์กู กูก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ยังใส่เต็มไม่ได้ วันนี้อมรินทร์ทีวีมาสัมภาษณ์กูกูไม่ได้แล้วกูต้องดูแล้วมันอะไรกันวะเนี่ย อ๋อออกรายการโหนกระแสพอดีกูเลยดูเลย อมรินทร์ทีวีนี่ตอนเนี้ยเดี๋ยวสักพักนึงอมรินทร์ทีวีก็จะออกแล้วมาสัมภาษณ์กูเมื่อกี้ ก่อนขึ้นไลฟ์สดเนี่ย พอเวลาขึ้นไลฟ์สดของกูปุ๊บแหมเวลาสัมภาษณ์นักข่าวมาสัมภาษณ์กูเนี่ยกูใส่เต็มไม่ได้เพราะอะไรเดี๋ยวมันไปตัดตื้อตาตื้อตากูรำคาญกูฟังเสียงตัวเองตื้อตาแล้วกูรำคาญเหลือเกินก็เลยต้องไม่ใส่คำบางคำเข้าไป แต่เวลาในไลฟ์สดกูกูใส่เต็มกูซัด กูซัดเลยเพราะอะไรกูทำเรื่องนี้มาตลอดสองปี กว่าคนในสังคมจะตื่นรู้ตื่นตัวเข้าใจได้ อีพวกหมอดูฮวงจุ้ยร่างทรงเอ้ยไม่ใช่ร่างทรงหมอดูฮวงจุ้ยสินแสก็พยายามจะดึงคนออกไป แล้วมีพวกปัญญาอ่อนก็พยายามปกป้องศาสตร์พวกนี้สุดชีวิต พยายามจะขัดแย้งกับหลักเหตุผลหลักความจริงมึงจะโง่มึงก็โง่ไปคนเดียวไม่ต้องชวนคนอื่นโง่ มึงอยากจะดักดานก็ดักดานไปคนเดียวไม่ต้องชวนคนอื่นดักดาน กูกำลังจะจูงมือเขาออกมาในหลักเหตุผลหลักสัจจะความจริงที่ถูกต้องกูกำลังจูงเดินเขาออกมาให้เขาอยู่ในความฉลาด มึงก็พยายามจะดึงเขากลับไปในความโง่ และล่าสุดที่กูไปดีเบตกับหมอดูมาไอ้ร่างทรงมานะ ก็พยายามมากเลยหรือหมอดูร่างทรงไหนๆก็แล้วแต่พยายามสุดๆว่า โอ้ยไปขวางอาชีพเขาแล้วเขาจะเลี้ยงดูคนอีกหลายชีวิตทำยังไง ไปขวางอาชีพเขาแล้วต่อจากนี้เขาจะอยู่กินอยู่ใช้กันยังไงไปขวางอาชีพเขาแล้วเขาว่าขาดรายได้และครอบครัวในชีวิตเขาที่เขาต้องเลี้ยงผัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขาเขาจะอยู่ต่อไปยังไงเรื่องของมึง มึงเอาชีวิตครอบครัวมึงมาเป็นเดิมพันเหรอ มึงเห็นแก่ครอบครัวของมึงครอบครัวเดียวแต่ล่มจมไปอีกมากมายมหาศาลในบรรดาลูกศิษย์มึง กูยอมกูยอมให้ครอบครัวมึงครอบครัวเดียวล่มจม แต่กูช่วยฉุดครอบครัวหลายครอบครัวขึ้นมาให้เขารอดไม่ต้องเอาเงินไปเสียให้มึง มึงคิดได้ยังไงอ่ะมึงพูดว่ากูทำลายรายได้คนคนหนึ่งที่เป็นหมอดูฮวงจุ้ยสินแส แต่เวลามึงทำลายคนอื่นอ่ะด้วยการเอาเงินเอาทองเขามาจนล่มจมอ่ะมึงทำเขาล่มจมไปกี่คน มึงห่วงแต่ผลประโยชน์ตัวเองและครอบครัวของมึงเองมึงไม่ห่วงผลประโยชน์ของคนในครอบครัวของคนที่เป็นลูกศิษย์มึงเลยเหรอ มึงทำเขาล่มจมไปกี่ครอบครัวมึงทำเขาล่มจมไปกี่ชีวิต มึงทำเขาเสียทรัพย์จนลูกเขาไม่มีกินไม่มีใช้ไปกี่คนกี่คนกี่ครอบครัว กี่ตัวคน มึงเห็นแต่ประโยชน์ของมึงคนเดียวครอบครัวมึงคนเดียวอาชีพมึงคนเดียวแต่มึงทำลายไปอีกกี่ชีวิตกี่คน ทำไมไอ้คนพวกนั้นต้องขวนขวายหาเงินหาทองมาช่วยมึงเลี้ยงครอบครัวมึงกูถามแค่นี้ ทำไมมึงถึงกล้าพูดคำนี้ออกมาจากปากของมึงได้ มึงไม่ละอายปากมึงหน่อยเหรอ ฮะทำไมมึงถึงใช้คำพูดแบบนั้นออกมาได้ทำไมพวกกูเนี่ยต้องขวนขวายในการหาเลี้ยงชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแต่พอวันหนึ่งกูมีความทุกข์กูเลยไปพึ่งมึงมึงก็เลยพยายามหาวิธีในการเอาเงินจากกูด้วยความเห็นผิดด้วยความทุกข์ในชีวิตกูหาวิธีแก้ไขให้กูและให้กูจ่ายตังค์เสียเงินเพื่อเลี้ยงคนในครอบครัวมึงเลี้ยงผัวมึงเลี้ยงเมียมึงเลี้ยงลูกมึงบำรุงฟุ้มเฟ้อเห่อเหิมต่อกิเลสตัณหาที่ว่ามึงไปซื้อของแบรนด์เนมแพงๆใช้เงินรถหรูแพงๆ ใช้ครอบใช้ชีวิตบำรุงฟุ้มเฟ้อเห่อเหิมอยู่หรูกินหรูอยู่สบายทำไมกูต้องไปช่วยมึง